เมื่อเว็บไซต์ที่เรากำหนดไว้ใน hexowatch เนี่ย แล้วปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆเนี่ยเขาก็จะส่งอีเมลมาหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็กดเข้าไปดูเลยว่าที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้มันคืออะไร ในเคสนี้ก็คือเว็บที่ทำทดสอบอยู่ Google Form Testing ผมลองไปเพิ่ม Google Map ที่ด้านล่างสุดของเว็บ ก็มาดู ใน ลักษณะการ monitoring ด้วย เอ ไอ มันจะ monitoring ตัวเว็บทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหา เอช ที เอ็ม แอล code หรือภาพปรากฏก็คือเป็น visual หรือตัวเทคโนโลยีที่มีการใช้ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในแต่ละอัน อย่าง content เนี่ยมันมัน scrub เนื้อหาออกมา สังเกตได้ว่าเนี่ยอยู่ๆมันก็จะมีแบบ Data ขึ้นเป็นชุด text ที่แสดงเพิ่ม เพราะผมเพิ่ม Google Map เข้าไปนะ มันก็ไฮไลท์ออกมา เอช ที เอ็ม แอล อาจจะไม่มีความแตกต่าง Visual ตอนนี้แตกต่าง เพราะว่าพอเพิ่ม Google Map ที่ด้านล่างเนี่ย เราเห็นได้ว่าที่ด้านล่างสุด ทางซ้ายคือก่อน ทางขวาคือหลังจากมีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะแยกแยะได้ว่าเออเขาเปลี่ยนแปลงส่วนไหน ถ้าจะไปดู ซูมดูจริงๆก็ ฝั่งขวาเนี่ยมันมีให้ซูมดู เนาะมันจะเป็นข้อมูล ล่าสุด เราก็ไปดู จริงๆเราไปดูจากเว็บก็ได้ ถ้าในภาพวิชวลเนี่ยมันดูเล็กไปหน่อย เราอาจจะกด น่าจะต้องกดดาวน์โหลด ออกมาดูเนาะ ลองกดดาวน์โหลดมาดูหน่อย อ๋อ มันก็เป็น พี เอ็น จี ก็ซูมดู ก็จะมีประวัติหน้าเว็บเดิมว่ามันหน้าตาเป็นแบบนี้ Original แล้วเราก็ไปดูปัจจุบันว่ามันเกิดอะไรขึ้น Original ก็จะไม่มี Google Map ด้านล่าง นี้ในโหมดของ Visual ตัวเทคโนโลยี แต่เดิมก็ใช้ เทคโนโลยี Stack ชุดนี้ใช้ WordPress พี เอช พี เวอร์ชันอะไรว่าไป แล้วก็มาดูที่มีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ย อ๋อ มีการเพิ่ม Google Map เข้าไป แล้วก็มีการใช้ Font Awesome ก็เท่านี้ก็เขารู้ว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะ ก็รู้ค่อนข้างลึก